ชีวิตที่มั่นคงของคุณขึ้นอยู่กับอะไร หลายคนกำลังเริ่มมองหาความมั่นคงในชีวิตถูกไหมคะ จริงๆแล้วก็จะบอกว่าทุกคนแหละ ตั้งแต่เกิดจนโต เรามักจะได้ยินเสียงที่พ่อแม่เราใส่หูเรามาประจำเลยว่า ต้องทำงานบริษัท ต้องทำงานข้าราชการ เราถึงจะมีชีวิตที่มั่นคง แล้วคุณกลับไปรีเช็คตัวเองหรือยังว่าชีวิตที่มั่นคงของคุณขึ้นอยู่กับอะไร ที่แน่ๆป๊อปบอกเลยในยุคนี้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงมายุคนี้มันอาจจะไม่มั่นคงอีกต่อไป แต่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณมั่นคงมากขึ้นบอกเลย มันคือ skill up ที่คุณมี มันคือประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมา มันคือความรู้ต่างๆที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละ มันจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณแน่นอน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเดือนที่คุณได้จากบริษัท มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสวัสดิการต่างๆที่คุณกำลังได้อยู่นะตอนนี้ แล้วคุณคิดว่านั่นคือความมั่นคงของชีวิต คุณอาจจะคิดผิดแล้ว ที่แน่ๆนะคะ บอกเลย คุณกลับมา recheck ดีกว่าว่าถ้าวันหนึ่งบริษัทของคุณปิดไป ถ้าวันหนึ่งสวัสดิการต่างๆมันหายไป แล้วชีวิตของคุณจะทำยังไง ความมั่นคงมันจะยังมั่นคงอยู่ไหม แต่ถ้าในทางกลับกัน คุณมี skill up ต่างๆ มีความรู้มีประสบการณ์ต่างๆ อยู่ในตัว อยู่ในสมองของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะไปปรับไป adapt ไปใช้กับธุรกิจต่างๆ ไปใช้กับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าโลกนี้จะขึ้นหรือจะลง ความรู้มันจะอยู่ติดตัวคุณ ทักษะมันจะอยู่ติดตัวคุณ และนั่นแหละค่ะ คือความมั่นคงในชีวิตของคุณ แล้ววันนี้มีทักษะอะไรกันบ้างคะ อย่าลืมเอาสิ่งที่คุณมีออกมาสร้างรายได้ของตัวเองให้มันมั่นคงมากขึ้นนะคะ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย